ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ 10 นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง 10 คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต1 ล้านบาท
สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะ10นักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัล1ล้านบาทจากไส้กรอกไก่ BKP และในวันนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับชนะมาแล้ว3คนนะครับสะสมไปแล้ว 15,100 บาทวันนี้จะทำได้ดีแค่ไหนเอาใจช่วยเขากันเลยกับหญิงแย้นนทพร สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องตกใจด้วยผมสวัสดี
หนูกำลังหันไปทางนี้พอดีไง
หันทำไมครับกลัวผมแล้วฮะหรือไง
อ๋อ
ไม่ใช่
คุณจะหันไปสบตาคู่แข่งคนที่4ของคุณอยู่ใช่ไหมฮะหรือยังไง
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อทางบ้านมีเมื่อวานโทรมาถาม
ค่ะ
ว่าเอ๊ะทำไมหญิงแย้ทำไมถึงชื่อหญิงแย้นี่ชื่อแบบเราเขาเรียกกันมาตั้งนานเลยตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
คือ ชื่อนี้นี่ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ
เพราะอะไรครับ
ก็คืออยู่ศิลปากรแล้วก็แบบเต้นท่าแบบ อะไรอย่างนั้นเขาก็เลยจะว่าแบบโอ้โหเต้นมากเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็แบบเขาก็อาจจะแบบว่า
ท่านผู้ชมก็ยังไม่เห็นภาพอยู่ดีเต้นยังไงฮะถึงได้ชื่อแย้เนี่ยอะ
ดูเป็นแย้ ไป search ใน Google ก็ได้ค่ะน่าจะมีอยู่บ้าง
สักนิดหนึ่งได้ไหม
ฮะ
อยากเห็นอยากเห็น
นิดหนึ่ง step สักนิดหนึ่ง
คืออยากเห็นอยากเห็น เน็ตไอดอลเน็ตไอดอล
เรามั่นใจว่าหญิงแย้ทำได้อยู่แล้วนิดนึง
ศิลปากรต้องไม่ธรรมดา
แบบร้องสดๆเลย
เดี๋ยวพี่เป็น beatbox แล้วเดี๋ยวทุกคนช่วย
เดี๋ยวเราใส่ให้เ
เอา beatbox ได้ปะ
beatbox แล้วน้องร้อง
อ่ะได้
อาท่าที่เห็นปุ๊บแล้วควรจะชื่อแย้เลยอ่ะ
โอเคได้มา1 2 3
Come on จิ๊บจิ๊บ
อ๋อ
ยังไงดีอะเดี๋ยวพี่แมนจิ๊บว่าไม่ต้องมีเสียงร้องแล้วแหละดูท่าของเธอก่อน
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เดี๋ยวพอเดี๋ยว
อันนี้
ถือว่าเป็นการเต้นวอร์ม
Underground
นะฮะวอร์มมาเรียบร้อยแล้ว ยังอยู่ในการดวลครั้งที่ 4 กับคุณแมน
ค่ะ
นะครับคราวนี้พร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ เพราะว่าแย่ได้ระบายความเครียดของตัวเองไปแล้ว
ผ่านการเต้น
ใช่ผ่านการเต้น
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับหญิงแย้นนทพร ยังอยู่ในก้าวที่ 4 สู่เงินล้านของคุณหญิงแย้นนทพรส่วนคุณแมนสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทคำถามต่อไปยังอยู่ที่หญิงแย้ครับ ตั้งสติให้ดี 20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับอาการที่มึนจนลืมตัวขาดสติเพราะฤทธิ์เหล้า
ไม่เคยด้วยค่ะแต่น่าจะเป็นเมานะคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าเมาเป็นยังไงคะพี่แย้ถ้าแบบเมาคนเมาอะค่ะ
ไม่เข้าใจอะไรนะ
อันนี้เหล้าหรือเหล้าแห้ง
อันนี้จำเขามาใช่ไหมเอาล่ะตอบถูกนะครับว่าเมากลับมาที่แมนครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับทำให้ร้อนให้สุกหรือให้ไหม้ด้วยไฟ เผาครับ ถูกต้องครับ
เกลียดอะเกลียดท่า acting เล่นใหญ่มาก
ก็มีลีลาเหมือนกันนะคนนี้
คนที่ไว้ใจไม่ได้
อยากจะให้ตอบแบบเมื่อกี้ตอนที่ทำท่าแบบ อยากจะแบบเดินเข้าไปแล้ว
เอาล่ะกลับมาทางคุณหญิงแย้ต่อกันเลยครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ คิดคาดเอาเองโดยไม่มีหลักหรือเหตุผล
เดา
ถูกต้องครับ กลับมาทางคุณแมน20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สีมนมนอย่างสีขี้เถ้า
เทา
ถูกต้องครับ
นี่เล่นน้อยเล่นน้อย
มีดึงสักนิดหนึ่งกลับมาทางหญิงแย้ครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ ที่สำหรับติดไฟทำอาหาร
เตา
ถูกต้องครับ กลับมาทางคุณแมน20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม้สำหรับปักทำเป็นหลัก เสา ถูกต้องครับ
ที่ตอบเลยไม่กล้าเล่นมุกเพราะว่าเริ่มไม่รู้แล้วนะเริ่มยากกันแล้วเริ่มยาก
เริ่มไม่มั่นใจ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตอบถูกนะครับว่าเสากลับมาที่คุณหญิงแย้กันต่อครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ เหี่ยวไม่สดชื่น
เฉา
ถูกต้องครับ กลับมาทางคุณแมน 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สัตว์ชนิดหนึ่งชอบอยู่ที่ผมคอยดูดเลือด
เก๋า เหาเหาครับเหา
ถูกต้องครับ
เก๋าวะ
เก๋าน่าจะเป็นปลานะ
อ๋อเหรอ
กลับมาที่คุณหญิงแย้ครับ 20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ มีน้ำหนักน้อย
เบา
ถูกต้องครับ กลับมาทางคุณแมนครับ 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับทำให้เกลี้ยงเกลาหรือให้แหลมด้วยมีด
เหลา
ถูกต้องครับ
นี่เริ่มพีคแล้วอ่ะ
เริ่มมีคิดแล้ว
เริ่มพีคแล้วฮะ
กลับมาทางคุณหญิงแย้ครับ 20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ สวยงามเกลี้ยงเกลา
เกลา
ไม่ใช่ครับ
เพลา
ไม่ใช่ครับ สวยงามเกลี้ยงเกลา10 วินาทีผ่านไปนึกอะไรได้พูดออกมาครับ
เยา
เร็วครับ เร็วครับเร็วครับ
เกลา
เร็วครับผ่านครับหมายเลข3ครับ
ก็รักดาวสายสตองนะคะ ถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยสกัดดาวรุ่งดวงนี้ไม่ได้เนี่ยค่ะ
สนับสนุนโดยมันฝรั่งทอดกรอบโรเลอร์โคสเตอร์ โคโรล่าอัลติส แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียล whole grain
ยังอยู่ในก้าวที่ 4 สู่เงินล้านของคุณหญิงแย้นนทพรส่วนคุณแมนสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทคำถามต่อไปยังอยู่ที่หญิงแย้ครับ 20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ สวยงามเกลี้ยงเกลา
เกลา
ไม่ใช่ครับ
เพลา
ไม่ใช่ครับ สวยงามเกลี้ยงเกลา10 วินาทีผ่านไปนึกอะไรได้พูดออกมาครับ
เยา
เร็วครับ เร็วครับเร็วครับ
เกลา
เร็วครับผ่านครับกลับมาที่คุณแมนสวยงามเกลี้ยงเกลา
เหลาเรียบ
ไม่ใช่ครับนึกอะไรได้พูดออกมาครับ
เกลาเงา
ไม่ใช่ครับ
สวยงามเกลี้ยงเกลา
เร็วครับ
อะไรวะ
อะไรก็ได้ครับพูดออกมาครับ
เลอค่าเหงา
เร็วครับ
เสา
เร็วครับ
เราลื่นปื้น
เร็วครับ
เหลาเป๋าเบอร์ เบา
หมดเวลาครับ
อะไร
ทุกคนหันมาทำหน้างงเลยว่าเอ๊ะคำว่าอะไร
เออ
เฉลา
ถูกต้องครับเกี่ยวก้อยตอบถูกครับเฉลา
เฉลาที่มันว่ายอยู่ในน้ำเนี่ยนะ มันเกี่ยวอะไรเนี่ย
ใช่เฉลา
ไม่มีใครรู้เลยฮะ
เฉลา
แย่จะไม่เลือก
อันนี้เป็นคำที่ติดอยู่ในหัวแต่ว่า
เอาพีเรียดหมดพีเรียดไม่เอาเลยนะคนนี้
พีเรียดมากคนนี้
ทับซวงเฉลา
อั
นนี้เป็นสายโบราณ
โบราณ
สายศัพท์โบราณ
เอาละครับและการดวลครั้งที่ 4 ผลออกมาแล้วผู้ชนะก็คือหญิงแย้นนทพร
เก่งมาก
เรานึกว่าเกลา
แต่ต้องบอกว่าตัวช่วยหมดแล้วนะครับเอาละสิแมนฮะ
ครับ
รู้จักหรือยังเฉลา
เพิ่งรู้วันนี้ครับ ว่าติดตามมานานแล้ววงนี้
ครับ
เฉลียงเหนื่อยมากเลยอะพี่ หนูอยู่ตรงนี้หนูเหนื่อยมาก
เล่นไว้ก่อนเดี๋ยวไปแล้ว
เอาจนดอกสุดท้ายนะคะ
ครับผมนิดนึงฮะ
มีอะไรอยากจะบอกหญิงแย้ไหม
สู้ๆนะน้อง
แล้วหญิงแย้ครับมีอะไรอยากจะบอกคุณแมนหน่อยไหมครับ
พี่แมนผู้แสนดี
วันนี้สนุกมากครับสำหรับ Still Standing นะครับผมครั้งที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าพูดหยาบๆเลยคือผมโง่มากนะครับครั้งนี้ผมกลับมาใหม่ในแบบที่มีสติมากขึ้นแล้วก็เป็นครั้งที่ผมมีความสุขมากๆเพราะว่าผมเป็นผู้ชายคนเดียวนะครับมีแต่สาวสวยเพราะฉะนั้น เต็มที่มากเลยครับแต่ว่าคำถามสุดท้ายเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเรียนรู้มากกว่านี้นะว่ามันมีคำพวกนี้อยู่นะครับแพ้แล้วรู้สึก ดีใจอะว่าแบบอย่างน้อยแพ้เพราะคำนี้เว้ยไม่ได้แพ้เพราะคำแบบที่มันคิดไม่ถึงอย่างเงี้ยครับสนุกมากครับ
และวันนี้เราก็มี gift set จากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ BKP มอบให้ด้วยนะครับ
มาดูกันครับว่าจะได้เงินสะสมกลับมาเท่าไหร่ครับ10,000 บาท ตอนนี้นะครับ ผ่านการดวลไป 4 ครั้งสะสมเงินไปแล้ว 25,100 บาท เอาล่ะเหลือนักสู้อยู่บนเวที 6 ท่านครับคุณจะเลือกใครมาเป็นการดวลครั้งที่ 5 ของคุณครับ
หมายเลข 3 ค่ะ
หมายเลข 3 ครับ
ไม่ชัวร์นะ
เลือกหมายเลข 3 เชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะชื่อรักดาวนะคะอมรรัตน์เจิมขวัญค่ะตอนนี้นะคะเป็นผู้ช่วยคำปรึกษาทางด้านเวชสำอางค่ะ
เกี่ยวกับความสวยความงามอีกแล้ว
คำถามต้องสวยงามแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
มีอะไรอยากจะบอกคุณหญิงแย้ไหมครับ
ก็รักดาวสายสตรองนะคะ ถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยสกัดดาวรุ่งดวงนี้ไม่ได้นะคะ
เขาชื่อรักดาวไง
เขินเอง
เอ๊ะรู้สึกคนสายสวยๆงามๆนี่โอ้โหพูดจาฉะฉานมากเลยเชื่อดเฉือนด้วย
เรียกว่าเตรียมมาตั้งแต่ต้นรายการไงเพื่อที่จะพูดท้าแย้ตอนนี้
มีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหมฮะ
รักดาวจ้ะยังไงถึงเป็นเวชสำอางก็ยังเกี่ยวกับการแพทย์อยู่ดี นะแย้ก็จะเอาชนะคุณให้ได้ค่ะ
เอาละครับและนี่คือการดวลครั้งที่ 5 ของคุณหญิงแย้ใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย วัสลินดิฟ Restore Lotion Samsung Galaxy A9 Pro กุลิโก Zero Sugar Chocolate Flavor
กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่ 5 ของคุณหญิงแย้นนทพรนะครับกับนักสู้จากทางบ้านคุณรักดาวเอาล่ะตอนนี้นะครับสถานการณ์คือคุณหญิงแย้ไม่มีตัวช่วยแล้วเพราะฉะนั้นต้องตอบให้ถูกอย่างเดียว ถ้าคุณอยากมีตัวช่วยเพิ่มคุณต้องชนะคุณรักดาวก่อนและเดี๋ยวผมจะมีทางเลือกให้คุณและนี่คือก้าวที่ 5 สู่เงินล้านของคุณหญิงแย้นนทพรส่วนคุณรักดาวนะครับนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทและตอนนี้ยังไม่ออกด้วยนะครับเอาละสิใครจะเป็นผู้ชนะคำถามแรกเริ่มที่คุณรักดาวครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มีไม่ครบมีไม่เต็มบกพร่อง
ขาดค่ะ
ถูกต้องครับขาดนะครับ มาทางคุณหญิงแย้กันเลย20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สิ้นใจตาย
ขาดใจ
ถูกต้องครับ กลับมาทางคุณรักดาวครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ได้น้อยกว่าต้นทุนถูกต้องครับขาดทุนครับ
ขาดทุนค่ะ
แม่ตอบอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวมาทางคุณหญิงแย้ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ จำกัดราคาคงที่ไม่เพิ่มไม่ลด
ขาดตัว
ถูกต้องครับ มาทางคุณรักดาวกันต่อเลย20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่มีขายในท้องตลาดอย่างที่เคยมี
ขาดตลาดค่ะ
ถูกต้องครับขาดตลาดนะฮะ กลับมาทางคุณหญิงแย้ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชนะคู่แข่งอย่างเด็ดขาดทิ้งห่างคู่ต่อสู้
ขาดลอย
ถูกต้องครับ แหมเริ่มมีท่าแล้วตอนนี้
เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มเบาแล้วเริ่มสบายใจแล้ว สู้
เอาละครับกลับมาที่คุณรักดาว20
หญิงแย้กลับมาแล้ว
วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ขัดสนอัตคัด
ขาดแคลนค่ะ
ถูกต้องครับขาดแคลน
ตอบไวมาก
ใช่โอ้โหรวดเร็วมากเลยทีเดียวกลับมาที่คุณหญิงแย้ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่มีไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง
ขาดคราวขาดคราว
ขาดคราวถูกต้องครับ
ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินแต่ตอบมาได้นะ
ขาดคราว มันก็น่าจะเป็นประมาณนั้น
เอาล่ะโอ้โหตอบได้เห็นไหมมันต้องพูดออกมาไงตอบถูกนะครับกลับมาที่คุณรักดาว20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แยกจากกันไม่คบค้าสมาคมกันต่อไป
ขาดกันค่ะ ขาดกัน
ถูกต้องครับขาดกัน กลับมาทางคุณหญิงแย้ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หายสนิทหยุดตกใช้กับฝน
ขาดเช็ด
ไม่ใช่ครับ หายสนิทหยุดตกใช้กับฝน
กางเต็นท์ หยุดตกใช้กับฝนหายสนิทหยุดตก
นึกอะไรได้พูดออกมาครับ
ปากเล็ก
เร็วครับ หมดเวลาครับ เกิดอะไรขึ้นกับหญิงแย้ หายสนิทหยุดตกใช้กับฝนคุณลักดาวครับ
ขาดเม็ด
ไม่รู้เหมือนกันขาดเม็ดไงฮะ
ไม่รู้จัก
หญิงแย้เห็นมาขนาดนี้หญิงแย้บอกขาดเช็ด
ไม่รู้อ่ะ
ขาดเต็นท์ก่อนเลยค่ะ
แล้วมีมาถึงขาดเต็นท์ด้วย อ๋อคือฝนมันตก
เฮ้ยมันมีการสั่นสะเทือนแล้วอะตายแล้ว
ฝนมันตกเรานึกถึงเต็นท์ใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาละใจเย็นๆยังไม่ให้ตกมาคุยกันก่อน
ไม่คุยแล้ว
ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นหายใจเข้าลึก
เกิดอะไรเคยได้ยินไหมขาดเม็ด ตอนนี้ทำไมสั่นกลัวขนาดนั้น
ไม่กลัวพอ
พร้อมเลย
ลง
ขาดเม็ดนะฮะเอาคุณรักดาวนึกไม่ออกเหมือนกัน
ไม่ค่ะ
ไม่เหมือนกันไอ้ขาดคราวเรายังตอบได้เลยทำไมขาดเม็ด เราตอบไม่ได้ล่ะเนี่ย
คือตอนนี้ข้างล่างอ่ะมันสั่นๆนะจริงๆหรือว่าเราคิดไปเอง
ไม่เราสั่นไปเองมากกว่า
เอาหรอเราสั่นเองเหรอ
จริงๆยังไม่เปิดด้วยตอนนี้ยังเหมือนเดิมเด๊ะเลยนะครับและผู้ชนะในการดวลครั้งที่5ได้แก่คุณรักดาว มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าคุณรักดาวนะครับจะได้เงินไปเท่าไหร่นะฮะ100จนถึง 40,000 บาท 20,000 บาท คุณรักดาวมีอะไรอยากจะบอกคุณแย้ซะหน่อยไหม
โอ้ยเดี๋ยวตอนมันบอกนะโดนปล่อยตกลงไปแน่เลยเนี่ย
ไม่มียังไม่ปล่อยคุณรักดาว
เนี่ยเดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
ก็เตือนไว้แล้วนะคะว่าสกัดดาวรุ่งไม่ได้จริงๆค่ะ
ปลดปล่อยจีบ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเรายังอยากคุยกับหญิงแย้ต่อ
ไม่ยังไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้น ข้างล่างแต่มันมีคนมาอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม
ถามเกี่ยวก้อยดีกว่าเกี่ยวก้อยตอนตกไปรู้สึกไง
ลอยค่ะเหมือนที่พี่แย้เต้นเมื่อกี้ที่ลอยๆอย่างนั้นเลย
เอาเดี๋ยว
ต้องเต้นก่อนแล้วมันจะผ่อนคลาย
เอาถามคุณจิ๊บสิตอนตกเป็นยังไง
มัน เดียว เดียวเท่านั้นเลย
เฮ้ยไม่ดีเลยอ่ะ
เอาคุณเพชรหอมก็เคยตก
พี่แย้สบายสบายหลับตา ไปเลย
จริงปะ ต้องหลับตาเหรอ
หลับตาไปเลย
เหรอ
หญิงแย้นี่เป็นคนที่เรียกว่าถ้าเราติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนแบบ มีท่าทางอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
คิดว่าตอนเราจะตกเรามีท่าของเราไหม
ถ้าจะไม่ไหวแล้ว
ฮะถ้าจะไม่ไหวเลยอะฮะ
ถ้าจะไม่ไหวด้วยนะคะ
งั้นเดี๋ยวหญิงแย้ยืนตรงๆยิ้มยิ้มให้ท่านผู้ชมแบบสวยๆสักนิดหนึ่งนะครับยิ้มยิ้มแบบสไตล์เรานะฮะ
รูดซิปก่อน
อ๋อมีรูดซิปได้ด้วย
อ๋อเดี๋ยว เฮ้ยเพิ่งรู้กระโปรงรูดซิปได้
อ้าว
นี่รูดซิปได้
อ๋อมีขยาย
แล้ว ใช่ใช่ใครอุ้ยไม่เอาเดี๋ยวกระโปรงเปิด
โอ้ยบิน
อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้น
รายการทีวีลูกใจเย็น
ไม่ต้อง
ไม่ยังมีซับในยังมีซับใน
ไม่เป็นไรไม่
กางเกงในด้วย
จะมีก็ไม่ต้องดึง
อย่ารู้
แม่หญิงแย้ดูเหมือนจะกลัวมากเลย
กลัว
สาวมั่นที่เราเคยเห็นทำไมตอนนี้ดูแบบตื่นกลัว
ยังไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่ตกลงไปคนแรกอ่ะน้องเออ่ะเขาไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะเขาไม่ตื่นเต้นอะไรเลยทำไมอ่ะ
เราส่งคนลงไปตั้ง4คนแล้ว มาถึงคิวของเราบ้าง
ยังจะไม่ไหวแล้ว
ดูหน้าเราในน่ะดูหน้าเราที่กล้องฮะ
ยังไม่รู้
ไม่ดูเลยเหรอ
สวดมนต์ก่อน
สวดมนต์ก่อน
สบงสบาย
ฮะ
ลง
เอายืนตรงๆสักนิดหนึ่งหญิงแย้ยืนสวยๆยิ้มสวยๆอย่างที่เราเป็นนะครับถ้าพร้อมแล้วหายใจลึกๆมันวูบ มันวูบ เอาละครับ1ใน6คนนี้นะครับจะได้เงินกลับบ้านไปเพียงคนเดียวแต่จะเป็นใครนะครับต้องมาตามลุ้นกันต่อในวันต่อไปวันนี้ต้องขอขอบคุณยามาฮ่าลอรีเอโตโยต้าวีออสผลิตภัณฑ์แม็กกี้วาสลีนเอสโคลาเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮเกรนโอโมพลัสแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ BKP ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของท่านนะครับมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับกลับมาตามลุ้นตามเชียร์นะครับว่าใครจะได้เงินจากรอบควิกราวนี้กลับไปนะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง7สีกับรายการตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ